ศูนย์การค้าฟิวเจอร์พาร์คและสเปล ตำบลประชาธิปัตย์ อำเภอธัญบุรี จังหวัดปทุมธานี พลตำรวจโทคำรณวิทย์ ธูปกระจ่าง นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดปทุมธานี แถลงผลการดำเนินงานขององค์การบริหารส่วนจังหวัดปทุมธานี โดยมีนายสิทธิชัย สวัสดิ์แสน รองผู้ว่าราชการจังหวัดปทุมธานี หัวหน้าส่วนราชการ ผู้บริหารองค์การส่วนท้องถิ่น แพทย์ประจำตำบล สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดปทุมธานี ร่วมรับฟังซักถามข้อสงสัยในการดำเนินงานด้านต่างๆ ทางด้านการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐาน การพัฒนาสังคม การศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรม ด้านทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ด้านเศรษฐกิจและการท่องเที่ยว ด้านสาธารณสุขและการกีฬา ด้านการเมือง ด้านพลตำรวจโทคำรณวิทย์ ธูปกระจ่าง นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดปทุมธานีกล่าวว่า องค์การบริหารส่วนจังหวัดปทุมธานีเป็นองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่มีอำนาจหน้าที่ในการจัดระบบบริการสาธารณะเพื่อประโยชน์ของประชาชนในท้องถิ่นของตนเองการเดินหน้าพัฒนาปทุมธานีเพื่อสร้างความเป็นอยู่ที่ดีกว่าภายใต้วิสัยทัศน์พลิกโฉมปทุมธานีสู่ความเป็นเมืองอัจฉริยะที่มั่นคงและปลอดภัยก้าวไกลเศรษฐกิจบนวิถีชีวิตใหม่ดำรงไว้ซึ่งวัฒนธรรมไทยองค์การบริหารส่วนจังหวัดปทุมธานียังเดินหน้าไม่หยุดพร้อมขับเคลื่อนนโยบายให้เกิดขึ้นจริงอย่างเป็นรูปธรรมทั้งหกด้านได้แก่ หนึ่ง การพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานสาธารณูปโภคสาธารณูปการ สอง การพัฒนาสังคมการศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม สาม นโยบายด้านทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมปลูกฝังจิตสำนึกของประชาชนและเยาวชนในจังหวัดปทุมธานี สี่ นโยบายด้านเศรษฐกิจและการท่องเที่ยว ห้า นโยบายด้านสาธารณสุขและการกีฬา และ หก นโยบายด้านการเมือง การบริหารองค์การบริหารส่วนจังหวัดปทุมธานี